ในวันนี้มาอยู่กับช่องภูมิคิดทีวีกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Roblox map bee ซะอะไรบีเซบีบีอะไร โอเค นี่ก็มีด้วยเหรอ โอเคครับผมนะในวันนี้เราก็จะมาเล่น beeswarm กันนั่นเองนะครับ อย่างที่เราได้พูดกันไปนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ quest อะไรแบบนี้จริงๆผมเล่นมาได้แค่สองวัน เล่นมาได้แค่สองวันเองนะครับผม เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราไปรับ quest กันก่อน ไปรับ quest ไปรับ quest ไปรับ quest จิบจิบจิบ quest อะไรอันนี้คืออะไร เก็บเกสรหนึ่งหมื่นสามพันจากเทศสับปะรดคือตรงไหนอะไหน เทศสับปะรดคือตรงไหน
ที่มันต้องใช้สิบตัว
ฮะ
มันต้องใช้สิบตัว
สิบตัว เดี๋ยว หกตัว ครึ่งห้าตัว
ของนายเรายังไม่ถึงไหนเลยเรามีแค่ห้าตัวเอง
แล้วแล้วแล้วเราจะทำ quest ยังไงอะนาย แล้วเราจะทำ
quest ก่อน
ไม่ทำดีกว่าไปเก็บ ไปเก็บพรุ่งนี้ดีกว่า เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ เฮ้ยอันนี้ของดี โอเค อะไร โอเค เอส ถ้านายไม่เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะนายถ้านายไม่หยุดร้อง เจ็บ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 
แบบพอ เฮ้ย
ขุดขุดขุด โอเค ฟืบฟืบฟืบ
นายเราเจอด้วงว่ะนายเราไม่เจอด้วงไม่เจอเต่าทอง
อะไรกล้าได้ไหม
เออนายงงไหมทำไมถึงเขาเรียกว่าเต่าทองที่เต่าทอง ไม่รู้แต่ว่าเราเคย เต่าทองสีเหลือง
โอเค อันนี้ของเราค่ะ
กะ ว้าวเราดูดไม่ได้อีก
ไงไม่มีผึ้งเหมือนเราไง
มีเรามี
ไหน
ไม่เชื่อนายก็ลองไปดูที่หลังเรา
เฮ้ย สตรอเบอรี่ drop
นี่ไงพึ่งเรา
เก็บสตรอเบอรี่ดีกว่า สตรอเบอรี่ drop ขุดทั่ว ขุดเป็นหลุมทั่วทุกบริเวณ
จะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอเคเต็มแล้ว
เฮ้ยโดนตีเลยก็ติด
จึ๊บ
ถ้านายไม่อยู่แล้วเราจะเราไม่แบ่งกัน นายกาแฟแท้เฉยๆน่ะ
ขุดต่อ
พี่กาแฟแท้นะนาย พี่กาแฟแท้เอง
ไปตี monster ข้างบนดีกว่า เราอยากปีน
ตอนนี้เราจะตีด้วงกัน
เฮ้ยด้วงเลเวลเจ็ด ใครตีด้วงเลเวลเจ็ดอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
เราเอง
เราตีด้วงเลเวลสองอยู่ ว่าฝนตก
เนี่ยนายรู้ไหมว่า ที่ว่าด้วงกษัตริย์มันยาก
ทำไมเลี้ยวเก็บไม่ได้ กระโดดเหรอ โอเค กระโดด จิบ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  แล้วก็จะมาตีดวงไปเลย แล้วก็ไปตีในนั้นต่อ <laughs> เฮ้ย มันมีตัวนี้ ฆ่ามัน ผึ้ง
กับเลยกับเลย
ผึ้งฆ่ามัน เออ เฮ้ย มันออกมาสองตัว
ลูกข้ามมาเลย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน โอ้ย ตุย แล้วตุย เรามาช่วยแล้ว
โอ้ด้วงแรง
ไอ้แมงมุม ฆ่ามัน เลย พึ่งฆ่ามันพึ่งฆ่ามัน
เลยนะ
พึ่งฆ่ามัน
ของเราของเรา ของเรา
นี่นี่
ถ้าเราช่วยนายถ้า
นี่ นี่
ถ้าเราช่วยนายตีนายก็ได้
พึ่งฆ่ามัน
เราตีน้องได้
พึ่งฆ่ามันพึ่งฆ่ามัน
เลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
พี่ช่วยด้วยเราจะตายพี่ช่วยเราหน่อย ว้าว thank you เฮ้ยรอยัลเยนยี่ยี่ยี่ กับรอยัลเยนยี่ด้วย รอยัลเยนยี่
อ้า
ทำไมนายมี เฮ้ย
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ลูกโป่ง คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ้าวไม่อันมันต้องมีอะไรของเราไม่ใช่เหรอ ขุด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 
พรุ่งนี้นะจะ
เมื่อกี้นี้เราได้รอยัลเยลลี่มาด้วย
เราก็ได้ ต้องมาหนึ่งอัน เต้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 
ดูดูดู
เดี๋ยวเพลงบีบี
เฮ้ยกบเฮ้ยกบกบ กบ เราเจอกบนาย เราเจอกบ
กบมันเป็นหน้าเป็นของคนอื่นนะนาย
ไม่ใช่ของนายอ่ะ
หน้าเป็นของ
โอเคเดี๋ยวเราไปทำน้ำผึ้งก่อนเมื่อกี้ได้รอยัลเยลลี่มาด้วย
อดีพีท
พีท เย็นมีผึ้งแค่ห้าตัวเองอ่ะ
อดีไอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นายนาย นายเราได้การ์ดไปครบหกอันแล้วนายต้องไปตรงไหนอะ ก็เราได้การ์ดครบหกอันแล้วต้องไปตรงไหน โคเวอร์ฟิล ตรงไหนล่ะ ก็โคเวอร์
เฮ้ยได้ผึ้งสีแดงหายาก ได้ผึ้งหายาก แล้วก็ไอ้นี่จึ๊บ
ดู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  ตรงไหนอะไร ที่มันสูงสูงไงนาย ที่เรารับโยโรเยลลี่ตอนอันแรกอะนะ ใช่อยู่ตรงข้ามกันเลยอะอยู่
แล้วมีตั๋วอยู่ตั้งสิบห้าอัน
พี่พี่ก็อยู่ตรงพี่ฟาร์เมอร์อะนาย พาวเวอร์
ผึ้งตัวต่อไปใช้เท่าไหร่
นายมานี่หน่อยดิ
ห้าหมื่น
นายนายมานี่หน่อยนายมานี่หน่อย ดอกไม้สีฟ้านายทุ่งดอกไม้สีฟ้า
อะไรอ่ะ ทำไมเขาคนนี้เขาวิ่งเร็วจังเลย
ตามมาตาม เนี่ยขึ้นไปตรงเนี้ย แค่เนี้ย อ๋อตอนนี้
เฮ้ยเลเวลหนึ่ง
อย่าเลิก
เราอยากได้รอยัลเยลลี่เพิ่มอ่ะ
หายากจ้ะ
โอ้ยตก อยากขึ้นไปรอยัลเยลลี่ให้ได้เลย ให้กบ อันนี้คืออะไรอ่ะ หมากฝรั่ง ว้าว ว้าว คืออะไรอ่ะ ทำอะไรได้
กระเป๋า
ขุดได้มากขึ้นเหรอ
ที่กระเป๋า
จิบจิบ
กระเป๋า
แอลรอยัลเยลลี่ฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ใกล้ได้แล้ว ขั้นสุดท้าย เย้ ได้แล้ว ขึ้นมาเอาได้แล้ว ตอนเราขึ้นไปรอยัลเยลลี่ได้แล้ว เย้ พอดีเอสอาร์ทำไมอยู่ดีๆนายมีน้ำทำอยู่ทำไมอยู่ดีๆนายมีผึ้งเยอะอะ ผึ้งหายาก ผึ้งอร่อย ผึ้งอร่อย นายมีผึ้งกี่ตัวแล้ว นายมีแปดตัว เรามีเก้าตัว สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าสิบตัวแล้วเหรอ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวแล้วพีทเราต้องไปตรงผึ้งสิบตัวตรงไหน เรามีผึ้งสิบตัวแล้ว นายพาเราไปหน่อย นายพาเราไปหน่อย นายมาดูตรงตรงเห็ดสิ ตอนนี้เขากำลังฟาร์มอย่างบ้าคลั่ง นี่วันนี้ น่าจะมีครบแล้วแหละ เพราะว่าเรานับไม่ถูก โอ๊ย ทำไมนายกระตุกอะ ทำไมนายกระตุกจังเอานายหายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่กระตุกนะนายมาใช้โลกใช้โลก นี่โอ้โอ้ไปไหนอะ โอ้ไปไหนอะ
อ๋อข้างบนนี่เหรอ จึบจึบ
โอ้ใช้ ใช้
เฮ้ยเออ ขึ้นมาได้แล้ว มันต้องใช้ผึ้งแปดตัวนี่นะ นี่คืออะไร เข้าร่วมกลุ่ม beeswarm Simulator ค่ะ เพื่อใช้เครื่องรักษา อ๋อ ว้าว นี่มันร้านใหม่นี่นะ ชื่ออะไรได้บ้างอะ
คุณลองคุณลองดูราคา
โอ้ my god ราคาแพงมากเลยอ่ะ โอ้นายแม่เหล็กไฟฟ้าของนายสามแสนเลยเหรอ
แต่ของเราหนึ่งล้านห้า
ทำไม ทำไมแพงจัง
เฮ้ยของเราสามล้านห้าแสน
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
มันมีพวกนี้ แล้วจะฟาร์มยังไงเนี่ย ผึ้งฆ่ามัน งานงอกแล้ว
เดี๋ยวไม่ช่วย ช่วย
โหมันมาสามตัว สี่ตัว โอ้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ฆ่ามันพึ่ง เราขอเก็บหมดเลย
เย้เฮ้ยได้ต่อยากินกี้ด้วย
อ้าวเหรอ เราไม่ได้ พึ่งเรา
ก็แล้วแต่ดวง
เราได้ไปรอบหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย พึ่งเร็ว พึ่งวิ่งเร็วแต่มันไม่เห็นวิ่งเร็วเลย
จะพูดจะจะพูด จะพูด
เราอยากรู้ว่าหมันฝรั่งมันทำอะไรได้บ้าง คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย สิบสี่นาทีแล้ว อยู่ได้แค่สามนาทีแล้วก็ต้อง จบคลิปแล้วดีกว่าไหม เพราะว่าเราเราว่าสิบเจ็ดนาทีก็พอแล้ว
บอกเลยก็ได้
จึ๊บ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 
ใจเย็นใจเย็นให้ผมสิบเจ็ดนาทีก่อน
พึ่งบินเร็วมันก็ไม่ค่อยจะวิ่งเร็วสักเท่าไหร่นะ
ของวงอะไรเรื่องอะไร
จึ๊บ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 อ้าว ดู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  โอเค เต็มแล้วอ่ะ เต็มแล้วต้องกลับไปที่เดิมอีกเหรอ เราต้องกลับไปที่เดิมที่มันไกลมากเลย
เต็มแน่
ทำไมมันไปไกลจัง โอเคผมว่าเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งเอาไปทำน้ำผึ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวก็น่าจะจบคลิปได้แล้วแหละ ใช่ไหมพวกนาย ไม่ตื่นไม่ตื่น ผึ้งมันดูแหลกๆแฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่า ดีไหม
อยู่ภูมิอยู่ไหนภูมิอยู่ไหน
อยู่ตรงเก็บน้ำผึ้งเนี่ย เอสก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวผมไป
เอสนายมีไอ้นี่ด้วยเหรอ ไม้กวาดพื้นอะ <laughs> ไม้กวาดพื้นอะ
เนี่ยที่ผมมันอ่ะมันราคาเป็นหมื่นเลยนะ
เราจะเรียกว่าไม้กวาดพื้นหรือว่าจะเรียกว่าที่ดูดฝุ่นดี อ๋อ มันคือเครื่องดูดฝุ่น อ่ะ เราซื้อได้แล้วนาย เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่น โอเค โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิคิดทีวีด้วยครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับผมนะ บ๊ายบาย วิ ตามมาเลยเจ้าพวกผึ้งน้อย เย้ โอ้โห ผึ้งเต็มไปหมดเลย